ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงดาดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ รวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ในแง่มุมของตัวการงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค ที่ชาวราศีพฤษภอาจจะต้องเอ่อเตรียมการรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในมุมของตัวการงานนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้การงานของท่านค่อนข้างที่จะมีความยุ่งแล้วก็วุ่นวาย งานค่อนข้างที่จะรัดตัว เรียกว่าหัวหมุนกันเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อลูกค้า คู่ค้าคู่สัญญา หรืองานที่มีหุ้นส่วนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะเอ่อวุ่นวายเลยทีเดียว งานธุรกิจออนไลน์ ตัวแทนนายหน้า ค้าขายประชาสัมพันธ์ จะมีงานเข้ามาตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะ บางท่านอาจจะมีการเริ่มต้นเรียนรู้งานใหม่ๆ หรือท่านใดที่กำลังมองหางานทำในช่วงปลายเดือนแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะ หรืองานที่ท่านให้ความสนใจนะคะ ก็อาจจะเป็นงานใหม่ที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ท่านก็สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถนะคะในการที่จะเรียนรู้นะคะ งานต่างๆที่กำลังจะเข้ามา แต่ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่นะคะ ที่มีงานเอ่อใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ละลักษณะของงานที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าท่านจะต้องคิดพิจารณาก่อนนะคะ ว่างานนั้นนะคะท่านทำแล้วจะได้รับผลประโยชน์หรือมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า หมายถึงว่าความเอ่อสิ่งที่จะได้นอกเหนือจากตัวงาน ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเลือกในการรับงาน ถ้างานชิ้นใดมีผลประโยชน์มีผลลัพธ์ที่ส่งผลด้านดีกับท่าน ท่านก็จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจ แล้วก็ลงมือทำในงานนั้นนะคะ ในช่วงของปลายเดือนแบบนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภเองก็ยังมีเอ่อช่วงของตัวลาภผลที่ได้จากธุรกิจการงานนะคะ ถือว่างานต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แล้วก็ส่งผลทำให้ในช่วงเวลานี้นะรายได้ต่างๆก็มีช่องทางดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในแง่มุมของตัวการเงิน รายรับรายจ่ายของชาวราศีพฤษภก็ยังอยู่ในมุมสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่ารายได้หลักๆของตัวท่านอาจจะเกิดมาจากธุรกิจการงาน การลงทุน การค้าขาย หรือการประกอบสัมมาอาชีพ แต่ท่านเองก็ยังพยายามมองหาช่องทางทางการเงินค่ะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง รวมทั้งท่านก็มีความขยันเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลานี้ ในมุมของตัวการเงินท่านก็ยังได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นใครที่มีเกณฑ์จะเข้าไปติดต่อเจรจาหรือพูดคุยธุรกิจหรือขอเอ่อเงินลงทุนหรือขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกี่ยวข้องกับตัวการเงิน ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ในช่วงของปลายเดือนแบบนี้นะคะ ในช่วงปลายเดือนแบบนี้การเงินมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในด้านดีนะคะ ในแง่มุมของตัวความรักนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภก็ยังบอกว่าความรักก็ยังพอที่จะไปได้ค่ะ แต่โดยภาพรวมแล้วชาวราศีพฤษภเองก็อาจจะเป็นคนที่ ณช่วงเวลานี้ให้ความสนใจในเรื่องราวของตัวรายได้หรือความเป็นอยู่หรือสถานะในครอบครัวมากกว่า หมายถึงการดูแลครอบครัวนะคะ ในมุมของคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจแบบอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ถูกตาต้องใจ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ ไม่ ยืดเยื้อยาวนานนะ เป็นความสัมพันธ์แบบชั่วเขาเรียกว่าฉาบฉวยนะคะ นะในมุมของความ ในมุมของความรักสำหรับคนโสด แต่ในมุมของคนมีคู่เนี่ยท่านก็ควรที่จะจัดสรรเวลาให้กับคนในครอบครัวบ้าง อาจจะหาเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันนะคะ อาจจะต้องวางมือจากเรื่องเครียดๆวางมือจากสิ่งที่เป็นภาระต่างๆ เพื่อจะใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัว หรืออยู่กับคนรักของตัวท่าน เพื่อจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อุปสรรคต่างๆนะคะ ที่ท่านอาจจะต้องเตรียมตัวที่จะต้องเจอกับสิ่งนี้ ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภเองก็ค่อนข้างมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงิน หรือภาระค่าใช้จ่ายความรับผิดชอบต่างๆ การบริหารจัดการเรื่องเงินเงินทองทองก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ท่านเกิดความ เครียดหรือความวิตกกังวล รวมถึงภาระหนี้สินต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเองก็ควรที่จะต้องวางแผนในเรื่องราวของตัวการเงินนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายต่างๆจะมีเข้ามามาก แต่ก็สามารถที่จะบริหารจัดการไปได้นะคะ ในการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนแบบนี้นะคะ อาจจะตรงกับชาวราศีพฤษภในบางท่าน หรือก็อาจจะไม่ได้ตรงกับชาวราศีพฤษภอีกหลายๆท่านนะคะ จะเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุน รวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุน ก็ติดตามกันไปในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ